ออกช่องจาน ฉุนมาก
แม่ใหญ่ๆแล้วนะ ในตลาด
กินกินหลังอาหารหรือว่ากินก่อนอาหาร
หลังหลัง
หลังอาหารนะคะ วันละสามมื้อหรือว่าหรือว่าอย่างไร
สองมื้อ
สองมื้อเช้ากลางวันเย็น
เย็น
อ๋อ
กินมากก็ไม่ดี
กินมากก็ไม่ดีเหรอคะฟ้าทลายโจรเนี่ยนะคะ กินพอประมาณกินพอสมควรเนาะ รู้สึกอาการเป็นเหมือนจะเป็นไข้กินเข้าไปก็ได้ใช่ไหมคะ แล้วก็อาหารมัน
เอาเลยครับ
เกสรบัว
เบียร์